Korea King Diamond X Series ทำความสะอาดง่ายมากๆเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวแล้วก็กังวลเรื่องเชื้อโรคแบคทีเรียเลยนะคะ เพราะว่ากระทะใบนี้นะคะ เขาเคลือบด้วย Green Shield Technology ค่ะ ทำให้ลื่นขึ้น ทนขึ้น แล้วก็ยังยับยั้งเชื้อแบคทีเรียได้ด้วยค่ะ
ใช้น้ำมันน้อยมาก มันเหมาะเข้ากับคนที่รักสุขภาพ
ใช้ตะหลิวแซะไปมันลื่นปืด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 เวลาผัดนะครับ
ใช้น้ำมันแค่นิดเดียวนะคะ ทอดมาเนี่ยปลาเนี่ยไม่ติดกระทะเลย ตอบโจทย์พี่มากๆเลย ชอบชอบชอบ
Korea King Diamond X Series
Korea King Diamond X Series
ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดอย่างเดียวเลย ขนาดเราไม่ได้ใส่น้ำมันเยอะเลยนะคะ เราใส่น้ำมันแค่ช้อนเดียวเองค่ะ เพราะว่าเราต้องรักษาสุขภาพใช่ไหมคะวัยอย่างคุณแม่แล้วอ่ะ ก็ดูสิ ขนาดใช้น้ำมันน้อยก็ยังไม่ติดเลย
สามารถใส่ผักได้เยอะขนาดนี้นะคะ เพราะว่ากระทะมีหน้ากว้างถึง ยี่สิบแปด เซนค่ะ จะทำเมนูนะคะได้หลากหลายมาก เรียกว่ากระทะใบเดียวเนี่ยจบเลยค่ะ มันเลิศมาก ยุคนี้นะคะทุกคนต้องมีค่ะ กระทะดีๆอย่างนี้นะคะ Korea King รุ่น Diamond X Series นะคะ ใบนี้ดีแน่นอนค่ะ โทรเลยค่ะ ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หก สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง หรือว่าจะแอดไลน์มาก็ได้นะคะ ที่ at Korea King ค่ะ ต้องมีแอดด้วยนะคะ